Another round of shots. Turn down for what?
เอาละครับก็สวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับผมโนเซเซนเซ วันนี้เราจะไม่ได้มา cast เกมหรือจะมาอะไรทั้งสิ้น วันนี้เราจะมาจัดสิบอันดับสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณนั้นฉลาดมากกว่าที่คุณคิด ก็ข้อ แต่ต้นนะครับ ผมขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Rabbit หรือว่า Rabbit Diary นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ด้านล่างไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ อันดับที่หนึ่งคุณชอบเรียนดนตรี งานนี้ใครที่ชื่นชอบวิชาดนตรีน่าจะยิ้มกันเลยทีเดียว แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าจากผลสำรวจของสถาบันวิจัยต่างชาติเนี่ย พบว่าเด็กที่เล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆ นั้นจะมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ดีกว่าเด็กทั่วๆไป เพราะฉะนั้นแล้ว แล้วก็ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นการดนตรีตั้งแต่เด็ก นั้นอาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณมีความเป็นอัจฉริยะซ่อนอยู่ในตัวก็เป็นได้ สอง คุณเป็นพี่ชายคนโตสุดของตระกูล จากผลวิจัยพบว่าพี่ชายคนโตสุดของบ้านนั้นมักจะมีคนที่ มักจะเป็นคนที่มีทักษะกระบวนการด้านความคิดและ ไอ คิว ที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับเด็กๆภายในบ้านที่อายุลดหลั่นกันไป ด้วยเหตุนี้เองเราจึงมักเห็น พี่คนโตสุดของตระกูลประสบความสำเร็จมากกว่าน้องๆที่เด็กกว่าในตระกูล อันดับที่สาม คนที่มีรูปร่างที่ดี แปลกแต่จริงนะครับ ที่รูปร่างของคนเราสามารถบ่งบอกความฉลาดที่ซ่อนอยู่ภายในตัวได้ โดยในปี สองพันหก ที่ผ่านมานั้นนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดลองขึ้นมาโดย แบ่งเป็นกลุ่มนักเรียนที่มีรูปร่างผอมบาง และนักเรียนที่มีรูปร่าง อ้วน อุดมสมบูรณ์ ผลการวิจัยออกมาว่าเด็กที่มีรูปร่างผอมบางนั้นสามารถทำการทดสอบได้คะแนนดี ที่ดีกว่ารูปร่างอ้วน ด้วยเหตุนี้เองนักวิทยาศาสตร์จึงให้ได้ข้อสรุปที่ว่ายิ่งคุณมีเอวใหญ่เท่าไหร่ เชาวน์ปัญญาของคุณก็ยิ่งลดลงไปเท่านั้นเอง สี่ คุณรักการอ่านตั้งแต่เด็ก ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่รักการอ่านมาตั้งแต่เด็กในช่วงที่คุณยังเป็นเด็กแล้วแล้วก็โอกาสสูงเลยทีเดียวที่คุณจะมีความฉลาดซ่อนอยู่ในตัว โดยนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาจากคู่แฝดจำนวน สองพัน คน และได้พบกับคำตอบที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยเกี่ยวกับเรื่องของการอ่าน นักเรียนนั่นก็คือพวกเขาพบว่าคู่แฝดที่รักการอ่านนั้นจะมีคะแนนทางด้านการวัด ไอ คิว ที่ค่อนข้างสูง พอสมควรเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้เองนักวิทยาศาสตร์จึงได้ทำการสรุปออกมาว่านอกจากที่หนังสือจะมี ความด้านพัฒนาทักษะ ทางด้านการอ่าน การออกเสียงให้กับคนอ่าน และได้แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่มันยังสามารถสร้างประโยชน์ได้ อย่างดีนั่นคือการพัฒนาด้านเชาวน์ปัญญานั่นเอง ห้า คุณถนัดซ้าย ใช่แล้วครับ คุณอ่านไม่ผิดหรอก แต่เชื่อหรือไม่ว่า กลุ่มคนที่ถนัดซ้ายมากกว่านั้นมีโอกาสสูงเลยทีเดียวที่จะมีเชาวน์ปัญญาสูงตามไปด้วย โดยผลการวิจัยนั้นพบว่าคนที่ถนัดซ้ายโดยมากแล้วเป็นกลุ่มที่มีการพัฒนาด้านกระบวนการความคิดการแก้ปัญหาในระดับที่ดีกว่าคนถนัดขวาปกติทั่วไป ได้พอสมควรเลยทีเดียว หก คุณมักจะขี้กังวล การศึกษาและค้นวิจัยของหลายๆสำนักนั้น ได้พิสูจน์แล้วว่าคนที่ค่อนข้างจะขี้กังวลนั้น มักจะเป็นคนกลุ่มที่ฉลาดกว่ากลุ่มที่ไม่มีความรู้สึกขี้กังวลใดๆทั้งสิ้น โดยนักวิทยาศาสตร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า กลุ่มคนที่ค่อนข้างจะขี้กังวลเป็นคนพิเศษ นั้นสามารถก็ นั้นสาเหตุก็มาจากการที่พวกเขามักจะคิดคำนวณถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นล่วงหน้าอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นในการตัดสิน ใจของพวกเขา อันดับที่เจ็ด คุณเป็นคนตัวสูง มหาวิทยามหาวิทยาลัยพรินเซตัน ผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ของประเทศอังกฤษได้ออกผลการวิจัยออกมาชิ้นหนึ่งเกี่ยวกับด้านเชาวน์ปัญญาที่แสดงให้เห็นว่าเด็กที่ตัวสูงนั้นมีโอกาส ทีเดียวที่จะ สามารถเรียนจบและทำเงินได้ดี มากกว่าคนปกติ เพราะฉะนั้นแล้วหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ตัวสูงกว่าชาวบ้านแล้วก็ คงจง ยืด อก แบบภูมิใจเถอะครับว่าคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีสติปัญญาในระดับสูงเลยทีเดียว อันดับที่แปด คุณเป็นคนตลก ความตลกสามารถบ่งบอกได้เช่นเดียวกันว่าคุณนั้นมีโอกาสที่จะมีความเป็นอัจฉริยะซ่อนอยู่ภายในตัว โดยหนึ่งในผลงานการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์กับกลุ่มตัวอย่างราวๆ สี่ร้อย คนนั้นพบว่ายิ่งคุณเป็นคนที่มีอารมณ์ขันมากเท่าไหร่ คุณยิ่งมีโอกาสที่จะมีเชาวน์ปัญญาสูงมากขึ้นเท่านั้นแหละครับ อันดับที่เก้า คุณขี้สงสัย หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยรู้สึกสงสัยในสิ่งต่างๆรอบๆตัว ไม่ว่าจะเป็นทำไมท้องฟ้าถึงมีสีฟ้า ไอ้นั่นมีไว้ทำอะไร ไอ้นี่มีไว้ทำอะไร แล้วแล้วก็ คุณก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ มีโอกาสสูงทีเดียวครับ ที่จะมีเชาวน์ปัญญาสูงกว่าคนปกติทั่วๆไป โดยนักวิจัยทางด้านจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยในกรุงลอนดอนนั้น พบว่าผู้ที่มีลักษณะเป็นคนขี้สงสัยมากเป็นพิเศษนั้น เกิดมาจากการที่พวกเขานั้นมีความสนุกที่จะได้ค้นพบสิ่งแปลกๆใหม่ รอบๆตัว ซึ่งจากสิ่งนี้นี่เองที่นำไปสู่กระบวนการ ด้านพัฒนากระบวนการความคิดให้กับคนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ สิบ คุณนอนดึก ไหนๆข้อสงข้อเสียงคนที่ ขอไปครับไหนๆขอเสียงคนที่ชอบนอนดึกเป็นพิเศษนะครับ หากคุณเคยสงสัยว่าทำไม ดึกแล้วตัวแต่ตัวเองยังไม่รู้สึกง่วงเลยสักนิดนึงอยู่บ่อยๆแล้วก็ไม่แน่นะครับว่าบางทีคุณอาจจะมีความเป็นอัจฉริยะซ่อนอยู่ในตัวของคุณก็ได้ เนื่องจากนักวิทยาศาสตร์นั้นได้ระบุออกมาว่าผู้ที่นอนดึกๆโดยมากแล้วนั้นจะ มักจะเกิดมาจาก การที่พวกเขาเหล่านี้เป็นคนที่มีความคิดต่างๆแล่นอยู่ภายในหัวตลอดเวลาจนส่งผลให้พวกเขานั้นกลายเป็นพวกที่นอนดึกไปเลยโดย ปริยายนั่นเองล่ะครับ ก็สำหรับข้อมูลดังนี้ก็ขอบคุณจากเว็บ Rabbit Diary อีกทีหนึ่งนะครับ ก็นี่แหละครับก็เป็นสิบสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณนั้นฉลาดมากกว่าที่คุณคิดนะครับผม ก็ถ้าเกิดคุณมีแบบไหนในหนึ่ง หนึ่งที่ผมเล่า ไปเมื่อกี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดแชร์คลิปนี้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเท่านี้สำหรับสวัสดีครับ